ลูกค้าทุกท่านนะครับที่ปวดหลังไหล่สะบักเป็นรองช้ำนั่งนานทำงานเยอะเป็นประจำเดือนนะครับเป็นนิ้วล็อกเป็นเกานะครับหยุดกินยาได้เลยนะครับวันนี้เรามีนี่เลยครับแผ่นแปะแก้ปวดตรา Taosian นะครับลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะปวดหลังไหล่ปวดสะบักนั่งนานทำงานเยอะนะครับสามารถช่วยลูกค้าได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นของไทยมีอย.ชัดเจนนะครับใช้ยังไงเราไปดูกันนะครับ
คุณลูกค้าปวดตรงไหนแปะได้เลยนะครับในหนึ่งซองจะมีทั้งหมดสิบแผ่นเลยนะครับที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับใครที่คัดจมูกนะครับหรือว่าหายใจไม่ค่อยโล่งเนี่ยดมตัวนี้ไปรับรองว่าสดชื่นแน่นอนนะครับนั่งนานทำงานหนักนะครับแปะได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปวดสะบักปวดหลังปวดไหล่ปวดขาเป็นรองช้ำนะครับหรือว่ายืนนานๆเนี่ยแล้วปวดน่องนะครับใช้ได้ดีเลยหนึ่งแผ่นใช้ได้นานถึงสิบชั่วโมงเลยนะครับลูกค้าแล้ววันนี้ผมมีโปรโมชั่นซื้อสามกล่องหนึ่งร้อยบาทซื้อหกกล่องส่งฟรีไปเลยนะครับคนที่สนใจทัก inbox เพจได้เลยนะครับ